หากพูดถึงอนาคตของกรุงเทพ สิ่งที่เรานึกถึงคืออะไร กรุงเทพจะกลายเป็นเมืองน่าอยู่เหมือนในต่างประเทศได้ไหม เคยคิดบ้างไหมว่ากรุงเทพเป็นแหล่งเรียนรู้และเติบโตที่สมบูรณ์ของลูกหลานเราได้อย่างไร ทำไมเราต้องใช้เงินจับจ่ายซื้อความสุข เราสามารถซื้อกรุงเทพแห่งใหม่ กรุงเทพที่ทำให้เราได้เพลิดเพลินกว่าเดิมได้หรือเปล่า เราต้องตื่นแต่เช้า ทำงานหามรุ่งหามค่ำ ไขว่คว้าโอกาส และประหยัดแสนสาหัสไปเพื่ออะไร เพราะเราคิดว่าการอยู่ในกรุงเทพคือการลงทุนที่คุ้มค่า เพื่อต่อยอดความฝันของเราและครอบครัว ใช่หรือไม่ เพราะกรุงเทพคือความสับสน คือความท้าทายที่เรายอมรับได้ และพร้อมที่จะอยู่ที่นี่ต่อไป แต่เรามั่นใจแล้วหรือที่จะบอกกับตัวเองว่า เราพร้อมที่จะส่งต่อกรุงเทพในวันนี้ให้เป็นมรดกแก่ลูกหลานของเราต่อไป วันนี้ถึงเวลาที่คนกรุงเทพจะมีโอกาสได้เลือก จะมีโอกาสได้สร้างอนาคตให้เป็นจริงร่วมกัน โครงการกรุงเทพ 250